ใน ช่วงนี้นะครับผมก็มีงานสีดำ ในโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีงานหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวก็จะลงไปก็มีอีกงานหนึ่งครับ และทั้งสอง งานนี้ก็คือชีวิตของผู้รับใช้ที่จากไป และเมื่อถอยหลังกลับไป ในเรื่องของอุบัติเหตุหรือโรคภัยไข้เจ็บเราเห็นว่าการจากไปนั้นก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เวลาที่คิดถึงความตายเวลาคิดถึงชีวิตเนี่ย มันจะเป็นเหตุที่ทำให้เราทั้งหลายต้องกลับมามองดูชีวิตที่เรายังมีอยู่ที่ยังเหลืออยู่นั้น ทำให้เราจะต้องมาใส่ใจแล้วก็จดจ่อ ว่าชีวิตที่เหลืออยู่ อาจจะไม่มีใครรู้ครับว่าเราจะตายด้วยวิธีไหนนะครับ อาจารย์ ที่จากเราไปเนี่ยนะครับท่านตายด้วยอุบัติเหตุ แต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์ที่จากผมไปก็ตายด้วยมะเร็ง เพราะฉะนั้นก็มีอยู่ 2-3 อย่างนี่แหละครับไม่มะเร็งไม่หัวใจไม่อุบัติเหตุ เราก็จะต้องจากไปด้วยประการใดประการหนึ่งนะครับ ด้วยเหตุใดเหตุหนึ่ง ทีนี้ถ้าเรามองว่าชีวิตของเราเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ยก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบนะครับ2 วันที่แล้วผมได้ขึ้นไปทางเชียงราย เขาก็มีการพูดคุยกันครับว่า ถ้าถามว่าเราพร้อมที่จะจากโลกนี้ไปไหม คนที่ตอบว่าพร้อมที่จะจากโลกนี้ไปส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาได้ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ครบถ้วนแล้ว ถ้าเขามีเวลาเหลืออยู่ มี สามารถที่จะกำหนดได้ว่าอีกกี่วันกี่เดือน นะครับเขาก็จะดำรงชีวิตอย่างมีความหมายแล้วก็บอกว่าเขาพร้อม อาจารย์ท่านที่จากไปและที่เรากำลังจะลงไป ตอน 9 โมงเช้าเนี่ย ท่านจากไป เวลาที่ท่านคุยกับคุณหมอท่านหนึ่งนะครับ คุณหมอท่านนี้บอกว่าผมยังไม่พร้อมแต่อาจารย์ท่านนี้บอกว่าผมพร้อม นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ถามว่าอะไรที่ทำให้คนสองคนคิดแตกต่างกัน ทั้งที่สองคนนี้เป็นเพื่อนกัน แล้วก็เป็นลูกของพระเจ้าทั้งคู่ ถ้าถามว่า พวกเราพร้อมไหมที่จะจากโลกนี้ไป หลายท่านอาจจะว่าไม่พร้อม ถ้าถามว่าพวกเราทุกคนในวันนี้เรามีความสุขกับการทำงานของเราไหม บางคนก็ว่าไม่มีความสุขเท่าไหร่ หรือว่ามีความสุขครับ ผมอยากจะหนุนใจครับว่าพระคัมภีร์ได้กล่าวถึงเรื่องของกำไรและการตรากตรำ กำไรและการตรากตรำใครที่มองเห็นว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้นคือกำไรชีวิต คือสิ่งที่เราจะได้ คือสิ่งที่เราจะสะสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ สะสมคุณงามความดีไว้ และเราเชื่อว่าคุณงามความดีต่างๆเหล่านี้ติดตามเราไป นั่นคือกำไรครับ แต่ถ้าอีกคนหนึ่งหรืออีกคนหนึ่งเขาคิดว่างานเนี่ยคือการตรากตรำ นะ งานนี้จะเป็นงานที่เขาไม่มีความชื่นชมยินดีไม่มีความสุข มันมีแต่ความเหน็ดเหนื่อยมันมีแต่ความเมื่อยล้ามันมีแต่ความยากลำบาก พระเจ้าของพระเจ้าในวันนี้นะครับปรากฏอยู่ในพระธรรมหนึ่งปัญญาจารย์บทที่1ข้อที่3นะครับปัญญาจารย์บทที่1ข้อที่3นะครับขอพวกเราที่อ่านพร้อมกันดีไหมครับนะฮะ อ่านสองรอบนะครับ มนุษย์ได้อะไรจากการตรากตรำทำงานภายใต้ดวงอาทิตย์ มนุษย์ได้อะไรจากการตรากตรำทำงานภายใต้ดวงอาทิตย์ ภาษาอังกฤษนะครับฉบับ King James นะครับฉบับที่เก่าแก่ดั้งเดิมมาก ท่านเห็นไหมครับมีคำว่า profit profit คือกำไร นะครับ มีทั้งคำว่ากำไร และมีทั้งคำว่า labor หรือว่าตรากตรำ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเปลี่ยนตรากตรำ หรืองานเนี่ยนะครับการตรากตรำทำงานเนี่ยให้กลายเป็นกำไร ในวันนี้ผมจะหนุนใจว่า จะทำยังไง ผมจะให้ข้อคิดว่าจะทำยังไง สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเราเองนั้น จะต้องพิจารณาครับว่า เหมือนกับที่ปัญญาจารย์หรือครูผู้สอนนะ บอกว่าจากนั้นข้าพเจ้าจะพิจารณาทุกสิ่ง ข้าพเจ้าหันมาดูทุกสิ่งที่มือข้าพเจ้าทำ และผลของการตรากตรำที่พระเจ้าทำลงไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย และดูเถิดทุกอย่างก็อนิจจังคือกินลมกินแล้งไม่มีประโยชน์อะไรภายใต้ดวงอาทิตย์ พี่น้องครับถ้าเราชูมือออกมานะครับและเราก็มองว่าอะไรที่มือของเราเนี่ยได้ทำ นะครับ พอมือแบออกมาปุ๊บเนี่ยพี่น้องเห็นอะไรไหมครับไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ อาจจะมีมือ ที่ทำงานหนักก็จะหยาบกร้านแล้วก็ ใหญ่ แต่ถ้ามือของบางคนเนี่ยเรียวเล็กแล้วก็บาง นั่นหมายความว่าเขาอาจจะไม่เคยทำงานหนักแต่เขาทำงานเบาทำงานที่ประณีตทำงานละเอียด แต่เมื่อเราแบมือออกมาปุ๊บเราไม่เห็นอะไรเลยนอกจาก มือของเราที่นี่ เพราะฉะนั้นเมื่อเราแบมือออกมานะครับปัญญาจารย์บอกว่าหันมาดูทุกสิ่งที่มือข้าพเจ้าได้ทำ ท่านเห็นอะไรไหมครับที่ผ่านมือนี้ ท่านเห็นอะไรไหมครับที่ผ่านตัวของเรานี้ท่านเห็นอะไร ปัญญาจารย์หรือครู บรมครูท่านบอกว่าผลของการตรากตรำด้วยความเหน็ดเหนื่อยก็คืออนิจจังคือกินลมกินแรง โดยที่มี ประโยคสุดท้ายนะครับภายใต้ดวงอาทิตย์ ภายใต้ดวงอาทิตย์คืออะไรครับ แปลความหมายว่าภายใต้ความจำกัดของพวกเรา พวกเราแต่ละคนนะครับมีความจำกัดอยู่ ภาษาอังกฤษเรียกว่า limitations นะครับก็คือมีความจำกัดในหลายๆด้านของชีวิตของเรา ถ้าลองพิจารณาดูครับเราเป็นคนที่อาจจะเก่งด้านนี้ แต่อีกด้านหนึ่งเราไม่เก่ง นี่คือการนำมาซึ่งการพึ่งพาอาศัยกัน แต่เมื่อคนสองคน คนสามคนมาเป็นหุ้นส่วนกัน มาร่วมมือกันมีสามัคคีกัน มันจะกลายเป็นผลกำไรที่ยิ่งใหญ่มาก ตัวอย่างที่อยู่ในพระคัมภีร์ก็คือในปฐมกาลบทที่11พวกเราคงทราบนะครับปฐมกาลบทที่11เนี่ย บทที่10 11นะครับเรื่อยมาเราจะพบหอบาเบลครับ หอบาเบลเนี่ยเป็นผลงานชิ้นเอกของมนุษย์นะครับ ที่มนุษย์เนี่ยคิดจะทำอะไรร่วมมือกัน พระเจ้าบอกว่าพวกเขาจะสำเร็จ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับเมื่อเราร่วมมือกัน ทุกอย่างจะกลายเป็นกำไร แต่ภายใต้ดวงอาทิตย์นั้นเรามีความจำกัดครับเรามีความจำกัดว่า เวลาที่เรา ร่วมงานกัน ทุกคนต่างก็มองดู อะไรครับ มองดูกำไร ว่าฉันจะได้อะไรบ้าง ฉันจะเสียอะไรบ้าง พอหักลบกบหนี้กันแล้วนะครับนั่นคือกำไรครับถ้า ได้มากกว่าเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าสามคนมาร่วมกัน แล้วไม่ได้มองกำไรของทั้งสามคนเป็นที่ตั้งแต่กลับมองกำไรของแต่ละคนเป็นที่ตั้งและถามว่าใครจะเสียครับไม่มีใครเสียใช่ไหมครับทุกคนมีได้จริงหรือเปล่า ถ้าหากว่ามองตัวเองเป็นที่ตั้งเนี่ยมองกำไรของตัวเองเป็นที่ตั้งเนี่ย ทุกคน ไม่สามารถที่จะมีกำไรเท่ากันได้ ไม่สามารถที่จะมีเป้าหมายเดียวกันได้เพราะว่าสามคนเขาก็จะทะเลาะกัน นั่นคือความจริงที่เกิดขึ้น ในภาษาฮีบรูนะครับคำว่ากำไร ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ เฉพาะเล่มนี้ครับปัญญาจารย์เท่านั้นเองแต่ในภาษากรีกในพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยมีคำว่ากำไรเยอะแยะมากมาย คำว่ากำไรนี่หมายถึงผลประโยชน์นะครับ คำว่ากำไรนี่ก็คือสิ่งที่เราจะได้ และเป็นการเปรียบเทียบครับ ว่ามีต้นทุนนะครับมีรายได้นะครับรายได้ลบต้นทุน ก็คือกำไรเพราะฉะนั้นคำว่ากำไรนั้นเกิดจากการเปรียบเทียบตลอดเวลา ดังนั้นเองเมื่อเราเปรียบเทียบกับคนอื่นส่วนตัวแล้วเนี่ยครับ เราก็จะมีความรู้สึกว่าบางครั้งเราก็ได้เปรียบ <coughs> บางครั้งเราก็เสียเปรียบ บางครั้งเราก็อยู่เหนือกว่าบางครั้งเราก็อยู่ ด้อยกว่า แต่ถ้าเรา ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อเรามองว่า ภายใต้ดวงอาทิตย์เนี่ย มัน มีความหมายหลายอย่าง ความหมายแรกก็คือว่า ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ มีความจำกัดมากทีเดียว ความจำกัดของคนที่เขาเห็นแก่ตัวความจำกัดของทัศนคติทางโลกภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ก็จะเป็นทางที่เอาเปรียบกันและกัน มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์ครับที่พระเจ้าบอกว่ามันเป็นอนิจจังเพราะทั้งสิ้นทั้งหมดนี้เป็นอนิจจัง ท่านดูนะครับศาสดาต่างๆในโลกนี้ก็เห็นถึงความว่างเปล่าอันนี้เหมือนกันภายใต้ดวงอาทิตย์นะครับภายใต้ ความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยไม่มีอะไรที่ยั่งยืนถาวรนะครับทุกอย่างเนี่ยจะถูกหยิบยกออกไปได้หมด แล้วศัตรูตัวที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ความการตรากตรำมันไร้ประโยชน์และอนิจจังก็คือความตายครับ ความตายนี้ ทำให้ เรารู้ว่ามันมีจุดกำหนดของความจำกัดทั้งหลายทั้งปวง ถ้าพี่น้องสังเกตนะครับ คนที่ตายเนี่ยนะครับ เขาก็จะเอาอะไรไปไม่ได้ มือของเขาก็แบนะครับไม่ว่าเขาจะมีมากขนาดไหน มือเขาก็แบออกอเล็กซานเดอร์มหาราชตอนที่ท่าน สิ้นพระชนม์นะครับท่านเป็นมหาราชเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มากท่านสั่งไว้ บอกว่าโลงที่บรรจุ ร่างของท่านนี่นะฮะให้เจาะรู เจาะรู แล้วก็ให้ยื่นมือออกมานะครับยื่นมือออกมาให้ประชาชนดูครับว่า ท่านเอาอะไรไปไม่ได้เลย ท่านเอาอะไรไปไม่ได้เลย ท่านสามารถที่จะ ตีได้เกือบทั้งโลกนะครับทั้งตะวันออกตะวันตกเนี่ยนะครับ ตะวันออกเนี่ยมาถึงอินเดียนะครับตะวันตกก็ไปถึงชายขอบของประเทศอังกฤษฝรั่งเศสตรงนั้นเลย แต่ท่านอายุ33ก็ตายแล้ว เอาอะไรไปไม่ได้ครับเจาะรูเจาะโลงให้เป็นรูแล้วบอกสัจธรรมความจริงข้อนี้หลังจากที่ท่านตายไปแล้ว เหมือนความตายเป็นศัตรูตัวฉกาจ ที่จะทำให้การตรากตรำทำงานการที่เราจะ คิดว่ากำไรภายใต้ดวงอาทิตย์เนี่ยมันกลายเป็นอนิจจังทั้งสิ้น ทีนี้เรามาดูครับว่า จะทำให้อนิจจัง มันไม่กลายเป็นอนิจจังได้ยังไง จะทำให้ของที่มัน ไม่แน่นอนไม่ยั่งยืน ให้มันยั่งยืนได้ยังไง พี่น้องครับเราต้องมาให้คำจำกัดความหรือนิยามคำว่ากำไรก่อนนะครับ คำว่ากำไรเนี่ยมีสองประเภท ประเภทแรกก็เรียกว่า maximum profit maximum ก็คือกำไรที่สูงที่สุดนะครับสมมติว่าผมลงทุน100บาทผมต้องการกำไร150บาท กำไรเน็ตนะ150บาทเรียกว่าเป็น maximum profit ผมสามารถทำกำไรสูงสุดได้เท่านี้ นะครับนั่นคือประเภทแรกของกำไร maximum profit ส่วนกำไรอีกประเภทหนึ่งก็เรียกว่า optimum profit ก็คือกำไรที่มี ประสิทธิผลสูงสุด นะครับประสิทธิผลคืออะไรครับ ประสิทธิผลนี้ไม่ใช่ตัวเลขไม่ใช่แม็กซิมัมว่า45ยังไม่ใช่ต้อง50ถึงจะใช่145เราลงทุนไป100เราได้145ยังไม่ใช่ต้องเป็น150นี่คือ maximum profit แต่ optimum profit นะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้น optimum profit ก็คือ ประสิทธิผลสูงสุดของกำไร นั่นหมายความว่าถ้าจับเป็นตัวเลขเนี่ยจะออกมาอาจจะ120 130แล้วอีก30หายไปไหนครับอีก20หายไปไหนครับ อีก20นั้นก็หายไปที่ไหนหายไปที่การ return กลับมา ที่ พวกเราทั้งหลาย return กลับไปที่สังคม return กลับไปที่ความดีงามต่างๆในหลายๆบริษัทนะก็คือมี CSR นั่นแหละครับ Corporate Social Responsibility อันนั้นคือ Optimum Profit ในชีวิตของเรานะครับหากเราจะ ตั้งใจที่จะทำให้ กำไรของเรานะฮะ ที่จะไม่มีความจำกัดอยู่ที่ maximum profit เราควรจะทำไงครับ เราควรจะต้องมีการให้ เราควรจะต้องมีการทำอะไรที่ดีๆกับคนอื่น บางครั้งการให้นั้นอาจจะไม่ใช่เป็นตัวเงินนะครับ การให้อาจจะเป็นน้ำใจ คำพูดที่ดีและการแสดงออกที่ เป็นความรักกับคนอื่น ฉะนั้นตรงนี้ครับ การให้แบบ optimum profit นี้ จะเป็นการให้ที่สะท้อนกลับมา ให้เราเห็นถึงความหมายของชีวิตในขณะที่เราดำเนินชีวิตทำงานตรากตรำ ความตรากตรำนั้นจะกลายเป็นกำไรครับและกำไรตรงนี้ก็คือกำไรที่ไม่ใช่ต้องการตัวเลขที่สูงที่สุดแต่กำไรที่ทำให้เราเกิดความเพลิดเพลินในการทำงานมากที่สุด งานจึงกลายเป็นความสุข งานจึงมีกำไร งานจึงเป็นอะไรที่เราตื่นขึ้นมาเราอยากจะมาทำ ในแง่หนึ่งนะครับการตรากตรำก็คือความเหน็ดเหนื่อยนะครับ จริงๆแล้วในพระคัมภีร์เนี่ย ใช้คำว่าตรากตรำทำงานหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะฮะตั้งแต่สมัยปฐมกาลเริ่มแรกเลยตอนที่อาดัมทำบาป อาดัมเอวาทำบาปท่านคงทราบนะครับว่า เขาไปกินผลไม้ต้องห้ามที่พระเจ้าสั่งห้ามไว้ไม่ให้กิน หลังจากที่อาดัมเอวาทำบาปนั้นพระคัมภีร์ใช้คำว่าตกลงไปอยู่ในความบาปแล้ว นะครับเมื่อมนุษย์ตกมาอยู่ในความบาปแล้วเนี่ย พระเจ้าก็บอกว่า ต่อไปนี้นะแผ่นดินเนี่ยจะให้ต้นไม้ที่มีหนามแก่เจ้า และเจ้าแทนที่จะมีอาหารอยู่ในสวนเอเดน เจ้าจะต้องออกมาจากสวนเอเดนแล้วก็ ทำ มาหาเลี้ยงชีพนะด้วยความเหนื่อยยาก และเจ้ามาจากดินเจ้าจะกลับกลายเป็นดินอันนี้คือ เรื่องราวที่ปรากฏในพระคัมภีร์ และเรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่า เดิมทีนั้นก่อนที่มนุษย์จะทำบาป มนุษย์นั้นอยู่ในสวนเอเดนไม่ต้อง ทำการเกษตรกรรมไม่ต้องปลูกข้าวเพราะมีข้าวกินอยู่แล้ว สิ่งที่เป็นงานของอาดัมเอวาในสวนเอเดนนั้นก็คือ ทำหน้าที่ maintenance นะครับ maintenance สวนหมายความว่าให้ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในร่องในรอยที่ดีโดยที่เขาไม่ต้องทำอะไรมากมาย นะครับ แต่สิ่งหนึ่งหลังจากที่เกิดขึ้น หลังจากที่อาดัมเอวาทำบาปนั้นพวกเขาเนี่ยจะต้องหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินแบบนี้แหละครับ เขาเรียกว่างานที่ตรากตรำฉะนั้นขั้นตอนที่สองในการที่จะเปลี่ยนงานตรากตรำมาเป็นงานที่เป็นพระพร มาเป็นกำไรก็คือว่า เขาจะต้อง มีชีวิตที่บริสุทธิ์ไม่ทำบาป มีชีวิตที่พระเจ้าอวยพรก็คือ คนที่ไม่ทำบาปหรือทำบาปน้อยนะครับ เขาจะมีชีวิตที่ทำงานแล้ว ได้พรที่มาจากพระเจ้ามาก แล้วเครื่องมือเครื่องไม้อย่างหนึ่งในการที่เขาจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆก็คือว่าการที่เขามาเป็นลูกของพระเจ้าครับ การที่เขามาเป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ พระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์นั้นเขาจะได้รับการยกให้เป็นบุตรของพระเจ้า การรับเป็นบุตรที่พระเจ้าจะเมตตาเขาพระเจ้าจะเปลี่ยนความคิดมุมมองของเขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาให้บริสุทธิ์ให้ดีมากขึ้นและเมื่อคนดีมาทำงานด้วยกัน ผลงานเขาก็จะดี เมื่อคนดีมาทำงานด้วยกันผลงานของเขานั้นจะกลายเป็นกำไร งานที่เขาทำ จะกลายเป็นสันติสุขเป็นพระพรที่มาถึงชีวิตของเขา ฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เราเห็นนะครับว่า ภายใต้ดวงอาทิตย์เนี่ยนะ ยังมีทางไปยังมีทางออกนะครับนะ ทางออกแรกอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วทางออกที่สองก็คืออันนี้ครับการที่คนดีมาอยู่ด้วยกันและทำงานด้วยกันจะเกิดผลกำไรที่ดี งานจะกลายเป็นพระพรครับ เพราะฉะนั้นเราต้องคัดสรรคนดีมาอยู่ คัดสรรคนดีมาช่วยงานเราเราต้องคัดสรรคนที่มีชีวิตที่ดีงามบริสุทธิ์ เป็นลูกของพระเจ้าที่แท้จริง ทุกวันนี้อาจจะมีลูกของพระเจ้าที่ไม่แท้นะครับ นะเป็นลูกของพระเจ้าปลอมๆนะครับแต่เราต้องหาคนที่ดีและเป็นลูกของพระเจ้าที่แท้จริงมาร่วมงานกันงานจึงจะมีกำไรงานจึงพระพรงานจึงมีความสุข นี่คือสิ่งที่ผมได้พูดไปแล้วคืองานการทำงานหนักนั้นหมายถึงงานและความพยายามทั้งหมดของมนุษย์ในโลกหลังจากการตกลงในบาป นั่นคือความตรากตรำและเหน็ดเหนื่อย ภายใต้ดวงอาทิตย์นะครับวงเล็บความจำกัดและ สิ่งที่ ไม่ได้อยู่ในพระคัมภีร์ตอนนี้แต่มีความหมายโดยนัยยะก็คือว่ามีอะไรบางอย่างอยู่เหนือดวงอาทิตย์นะครับ และนี่คือเคล็ดลับครับ เคล็ดลับ ในวันนี้ อะไรที่อยู่เหนือดวงอาทิตย์ คือความไม่จำกัดและผู้ที่อยู่เหนือดวงอาทิตย์นั้นก็คือพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกครับ พระเจ้าผู้ทรงสร้างดวงอาทิตย์พระเจ้าผู้ทรงสร้างมนุษย์ทุกคน พระเจ้าผู้นี้แหละครับอยู่เหนือดวงอาทิตย์ ฉะนั้น การที่เราจะรับบทเรียนจากความตรากตรำและงาน นะ ตอนนี้พวกเราทุกคนมีประสบการณ์นะครับตรากตรำการทำงานนะทั้งสุขและทุกข์นะภายใต้ดวงอาทิตย์ทั้งสิ้น แต่ถ้าอยู่เหนือดวงอาทิตย์อะไรจะเกิดขึ้นครับ อยู่เหนือดวงอาทิตย์นั้น ประการแรกก็คือว่าเราต้องยอมรับว่าเราควบคุม ตัวเราเองไม่ได้ เราไม่ใช่ controller นะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราควบคุมไม่ได้ คนที่เสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุเนี่ยนะครับเขาก็ควบคุมไม่ได้ไหมครับ นะควบคุมชีวิตของตัวเองไม่ได้ว่าจะตายเมื่อไหร่ และมีอะไรหลายอย่างในชีวิตของเราที่เราควบคุมไม่ได้ สิ่งเหล่านั้นครับ ขอให้เรายกขึ้นไป อยู่เหนือดวงอาทิตย์ครับ ปัญญาจารย์เรียกร้องให้เรายอมจำนนต่อพระเจ้าผู้ทรงควบคุมและหยุดทำงานหนักเมื่อได้รับประโยชน์แล้ว วลีนี้นะครับน่าคิดมากเลยทำไมคุณต้องหยุดทำงานหนักเมื่อได้รับประโยชน์แล้ว ผมจะเรียนให้พี่น้องทราบครับว่าการที่เราอยู่ในชีวิตนี้นะครับเราสามารถมองทะลุชีวิตของเรานะครับไปถึงข้างหน้าได้ หลังจากที่เราตายไปแล้วเนี่ยนะเราจะเจอกับอะไรได้พระคัมภีร์สอนชัดเจนว่าหลังจากที่เราตายไปแล้วเนี่ยยังมีชีวิตนิรันดร์รอคอยอยู่สำหรับเราทั้งหลายที่เป็นลูกของพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานการที่เราทำอะไรบางอย่างในเวลานี้ในชีวิตของเราเนี่ยมันส่งผลต่อความเป็นนิรันดร์ของเรานี่คือสิ่งที่เป็นสัจธรรมในพระคัมภีร์นะครับ เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าถ้าเรายอมจำนนและปัญญาจารย์ก็เรียกร้องให้เรายอมจำนนต่อพระเจ้าผู้ทรงควบคุมนะครับและเมื่อเราทำงานนะครับได้กำไรแล้วนะครับเราจะหยุดเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะมองต่อไปมองทะลุมองข้ามไปว่าอะไร รอคอยเราอยู่ตรงนั้นได้ เพราะฉะนั้นโปรดอย่าคิดว่าเราจะควบคุมตัวเองได้ ภายใต้โลกนี้ แต่ขอให้เราเชื่อครับว่าพระเจ้าของเราเนี่ยพระองค์อยู่เหนือดวงอาทิตย์พระองค์ทรงสร้างจักรวาลสร้างฟ้าสวรรค์สร้างดวงอาทิตย์พระองค์อยู่เหนือดวงอาทิตย์นั้นเราสามารถที่จะมอบความไว้วางใจในการทำงานของเราและชีวิตในโลกหน้าชีวิตนิรันดร์ของ ในภายภาคหน้านั้นให้กับพระองค์ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่พระเยซูทรงสอนนะครับ บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา เราจะให้ท่านหลายได้หยุดพักพี่น้องเห็นไหมครับว่าการหยุดพักเนี่ยมาจากไหนครับมาจากพระเยซูมาจากพระเจ้านะครับ ทุกวันนี้ท่านอาจจะทำงานแล้วเหนื่อยทุกวันนี้ท่านอาจจะกังวลใจหลายสิ่งหลายอย่างมีความเป็นห่วงไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นชีวิตของเรา บางท่านอาจจะมียังเจ็บป่วยอยู่บางท่านอาจจะมีโรคร้ายบางท่านอาจจะมีหลายๆสิ่งที่เราไม่รู้รอคอยอยู่ข้างหน้า รอคอยอยู่ข้างหน้านะครับ แต่พระเยซูบอกว่าตรัสว่าบรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ทั้งหลายได้หยุดพักครับ จงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเราเพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อมจิตใจของทั้งหลายจะได้หยุดพักครับ ด้วยแอกของเราก็พอเหมาะและภาระของเราก็เบา ถ้าเรามอบงานของเรามอบแผนงานของเราไว้กับพระเจ้านะครับ เหนือดวงอาทิตย์เนี่ย เราไว้วางใจพระองค์นะครับ และพระองค์จะดูแลชีวิตของเรา ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์ ผู้ได้ตรัสว่าบรรดาผู้ที่แบกภาระหนักเหน็ดเหนื่อยให้มาหาพระองค์ แล้วข้าพงหลายจะได้ถูกยกขึ้นอยู่เหนือดวงอาทิตย์ สิ่งต่างที่เป็นภาระสิ่งต่างที่เป็นความกังวลของพวกเราทั้งหลาย สิ่งต่างที่เราห่วงใยครอบครัว หน้าที่การงาน หลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาและทำให้ชีวิตของข้าพหลายนั้นเป็นทุกข์ ขอพระเจ้าได้ทรงหยิบยกเอาสิ่งเหล่านั้นออกไปและให้ข้าพหลายได้พบกับพระเจ้าผู้ทรงอยู่เหนือดวงอาทิตย์และการงานต่างๆจะไม่เป็นอนิจจังอีกต่อไปและข้าพหลายจะมีความสุขในการรับใช้พระเจ้าในการทำงานในโรงพยาบาลแห่งนี้เพื่อเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าและนำมาซึ่งการรักษานำมาซึ่งการเยียวยานำมาซึ่งการบำบัดให้กับคนมากมายที่เดินผ่านเข้าออกในโรงพยาบาลแห่งนี้ ข้าพงศ์ทั้งหลาย ก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตที่พระเจ้าได้ทรงปรารถนาที่จะอวยพรอีกหนึ่งชีวิตที่พระองค์ปรารถนาที่จะให้ได้รู้จักกับพระองค์ขอการทรงนำของพระเจ้าพระพรของพระองค์ความรักมั่นคงของพระองค์สถิตอยู่กับพี่น้องของข้าพระองค์ที่นี่ กราบทูลอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นความรักพระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ผู้ถูชนพ้นราคี อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ